และนี่ก็คือ
キリが
รอ ทาทาก้ารอ ลุม
お前ら先に行ってろ。
แล้วก็คือความเทพของรอครับ
気を楽にしろ。すぐに終わる。
ยังโหด ยัดระเบิดใส่หัวครับ
じゃあな、麦わら屋。
ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน และนี่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทีมกลุ่มหมวกฟางแพ้นะครับ อย่างนี้ก็เกิดคิซารุ ครั้งแรก ตอนนี้ได้ ปูเลลี่นะมาช่วยไว้
あんたの出る幕かい
ก่อนที่ กลุ่มหมวกฟางนะครับจะ โดนสลายตัวนะครับ ให้ไปฝึกวิชา กันแต่ละที่นะครับตอนนี้
君は行かせん。
อียะ คิซารุชนกับเลลี่นะครับ
困ったね。軽い気持ちでこの島に来
มาประมือกันก่อนนะตอนนี้
戸惑いこそが人生だよ、キザル君。
คิซารุ ส่วนกลุ่มหมวกฟางก็หนีสุดชีวิตครับ ตอนนี้สู้ไม่ได้ครับหนีอย่างเดียวตอนนี้